维护国家安全公署揭牌。
สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการถาวรประจำสภาประชาชนแห่งชาติจีนลงมติรับรองกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติเพื่อใช้ในฮ่องกงเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา สำนักงานแห่งนี้ใช้อาคารของโรงแรมเมโทรพาร์คในย่านคอสเวเบย์อยู่ไม่ไกลจากสวนสาธารณะวิกตอเรียซึ่งเป็นจุดที่ชาวฮ่องกงมักจะมารวมตัวกันเพื่อจัดพิธีรำลึกถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเป็นประจำทุกปีครับ แคริลัมผู้บริหารสูงสุดฮ่องกงระบุว่าการเปิดสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์หลังจากก่อนหน้านี้เคยย้ำว่ากฎหมายฉบับนี้จะช่วยสร้างเสถียรภาพและปกป้องเสรีภาพของคนส่วนใหญ่
The Hong Kong S A R government will vigorously implement this law, and I forewarn, uh, uh, those radicals, uh, not to attempt to violate, uh, this law or crossing the red line, because the consequences of breaching this law are very serious. Surely, this is not doom and gloom for Hong Kong. I'm sure with the passage of time and efforts and, and, in fact, and the facts being laid out, uh, confidence will grow in one country, two systems, and in Hong Kong's future.
แต่จุดยืนของผู้บริหารสูงสุดฮ่องกงเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้สวนทางกับปฏิกิริยาของชาติตะวันตกและบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกอย่างสิ้นเชิง
What we've uh, uh, agreed to do is we've uh, adju- agreed to adjust the policy settings
กระทรวงการต่างประเทศออสเตรเลียเตือนพลเมืองออสเตรเลียในฮ่องกงถึงความเสี่ยง
to ensure that skilled and graduate visa holders will be extending visas
ของการถูก ควบคุมตัวโดยขัดต่อบรรทัดฐานระหว่าง ประเทศ
by five years.
นอกจากนี้ยังสั่งระงับการบังคับใช้สนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกับฮ่องกงพร้อมทั้งเตรียมขยายอายุวีซ่าของชาวฮ่องกงกว่า หนึ่งหมื่น คนที่ถือวีซ่านักเรียนและวีซ่าทำงานชั่วคราวออกไปอีก ห้า ปี และเปิดทางให้ยื่นขอสถานะผู้มีถิ่นพำนักถาวรได้หลังครบกำหนด การขยับตัวของออสเตรเลียสร้างความไม่พอใจให้แก่จีนเป็นอย่างมากจนนำไปสู่การออกแถลงการตอบโต้จากสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงแคนเบอร์ราแสดงจุดยืนต่อต้านการแทรกแซงกิจการภายในของจีน การแทรกแซงกิจการภายในเป็นสิ่งที่จีนมักจะหยิบยกขึ้นมาโจมตีโลกตะวันตกที่เคลื่อนไหวต่อต้านการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกงครับ หลังจากก่อนหน้านี้เอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงลอนดอนเคยวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอังกฤษที่เสนอแผนให้ชาวฮ่องกงที่ถือหนังสือเดินทาง British National Overseas หรือ บี เอ็น โอ ไม่ต่ำกว่า สองล้านเก้าแสน คน ให้เดินทางไปทำงานไปเรียนหนังสือไปอาศัยในอังกฤษได้เป็นเวลา ห้า ปี จากนั้นสามารถยื่นขอสถานะผู้มีถิ่นพำนักได้ หนึ่ง ปีนะครับ ก่อนที่จะยื่นขอสัญชาติอังกฤษได้อย่างสมบูรณ์ครับ
The U K government keeps making irresponsible remarks on Hong Kong affairs through its so-called six-monthly report on Hong Kong, make unwarranted accusations against the national security law for Hong Kong S A R, and even talks about changing the arrangement for British national overseas passport holders in Hong Kong. These moves constitute a gross interference in China's internal affairs and openly trample on the basic norms governing international relations.
ขณะที่บริษัทด้านเทคโนโลยีและสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Facebook Google Twitter หรือ Zoom ร่วมกันต่อต้านกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ ด้วยการไม่ส่งข้อมูลผู้ใช้งานตามคำร้องขอของรัฐบาลฮ่องกง เพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ส่วนแอปพลิเคชัน TikTok ของบริษัทสัญชาติจีน ByteDance ภายใต้การนำของเควิน เมเยอร์ อดีตผู้บริหารระดับสูงของดิสนีย์ประกาศยุติการให้บริการในฮ่องกง เพื่อป้องกันไม่ให้จีนเข้าถึงข้อมูลผู้ใช้งาน และฟื้นความมั่นใจจากผู้ใช้บริการทั่วโลกให้กลับมาอีกครั้ง หลังจากรัฐบาลสหรัฐตั้งข้อสังเกตว่าแอปพลิเคชันนี้อาจเปิดทางให้จีนเข้าถึงบัญชีผู้ใช้กว่า สองพัน ล้านบัญชี แต่ความเคลื่อนไหวของผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์เหล่านี้ยังไม่ช่วยให้ชาวฮ่องกงคลายความกังวลใจถึงการแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์ลงได้
The Hong Kong police or the Hong Kong government does not get the information from, from the uh, Facebook company. And they can also read the message, and then they may also have some other means to trace um, the, the users, okay, and then arrest them, okay, because of because they just uh, speak any things that will um, uh, make the government embarrassed. So I, I think uh, the worry, okay, or the, the fear is already spread uh, over Hong Kong uh, about the cyber uh, expression of the freedom. Yeah.
แม้ว่าการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติอาจทำให้ขบวนการเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยและสนับสนุนเอกราชของฮ่องกงแตกพ่าย แต่ในขณะเดียวกันกลับทำให้ความเป็นอิสระของฮ่องกงในสายตาของชาวต่างชาติลดถอยลง จนกลายเป็นดาบสองคมของรัฐบาลจีน พงศธร สุขพงศ์ ข่าวเจาะย่อโลก ไทย พี บี เอส รายงาน